สวัสดีค่ะ ดนตรีสีสัน Mv บอกต่อนะคะ วันนี้มาแนะนำ Mv เพลง Slow Mo จากน้อง BamBam นั่นเอง หรือว่าที่เราคุ้นเคยกับ BamBam ก็ อต เซเว่น นะคะ ซึ่งตอนนี้น้องก็ได้มีอัลบั้มนะคะเดี่ยวของตัวเองออกมาเยอะแยะมากมายล่าสุดก็จะเป็นอัลบั้ม Second Mini Album B ใช่ไหมคะ ของน้อง BamBam มี หก เพลงด้วยกัน ซึ่งเพลง Slow Mo เนี่ยก็เป็นหนึ่งนะคะใน หก เพลงนี้ในอัลบั้มของน้องกันด้วยนะคะ โอ้ต้องบอกว่า Mv นะคะก็คือสดใส น่ารักสีสันนะคะ เป็นสไตล์ BamBam อย่างลงตัวที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเนื้อหาเพลง เนื้อหา Mv รวมไปถึงกับท่าเต้นกันด้วย แล้วก็แต่ละโชว์ของน้องนะคะ ที่หยิบมาแสดงนะคะในโชว์ stage ต่างๆ รวมไปถึงกับการที่ไปเต้นกับเพื่อนๆในวงการนะคะ ก็ยังคงเต็มไปด้วยความเป็น BamBam สดใสน่ารักและท่าเต้นก็น่ารักเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากมาได้ดู Mv เพลงนี้ก็อย่าลืมไปดูนะคะ Slow Mo เนาะรวมไปถึงใครที่เป็นแฟนคลับหรือว่าเป็นว่าที่แฟนคลับหน้าใหม่นะคะ ลองติดตามน้องกันได้กับน้อง BamBam กันด้วยกันแล้วกันนะคะ ฝากเพลง Slow Mo ไว้ด้วยค่ะ